สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านนั่งแอร์ค่ะสำหรับมื้อเที่ยงแบบนี้นะคะใครที่ยังคิดไม่ออกว่าจะไปทานร้านไหนดีนะคะก็ให้ที่นี่เป็นตัวเลือกได้เลยค่ะแล้ววันนี้นะคะเมนูเด็ดที่แอมสั่งมาค่ะ ถาดแรกค่ะเป็นกะเพราหมูหมักนุ่มค่ะส่วนถาดต่อมานะคะเป็นกะเพราหมูสับไข่เยี่ยวม้าค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะอันนี้ signature เลยนะคะส่วนอันนี้นะคะเป็นกะเพราหมูยกถาดค่ะเสิร์ฟมาคู่กับอันนี้ค่ะน้ำเก๊กฮวยค่ะบอกเลยค่ะเลิศมากๆค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่หนุ่มเจ้าของร้านนั่งแอร์นะคะแนะนำบอกถึงที่มาที่ไปของร้านแล้วก็อาหารที่เป็น signature ของร้านด้วยนะคะ
ครับผมจริงๆแล้วตรงเนี้ยผม ให้เขาเช่าทำร้านอาหารอยู่เดิม พอดีช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ ประสบปัญหาก็เลยเลิกเช่าไปผมก็เอ๊ะช่วงนี้คงไม่ค่อยมีใคร มาลงทุนทำอะไรอะนะก็เลยบอกแม่เราก็ช่วงนี้ไม่ได้ให้เช่าก็ ผมเป็นคนชอบกินผัดกะเพราอยู่แล้วก็ขายข้าวผัดกะเพราง่ายๆกันไปก่อนระหว่างรอที่หาคนมาเช่า ระหว่าง ขายไปเนี่ยมันก็ผลตอบรับจากลูกค้าดีมาก เราก็เลยค่อยๆเพิ่มเมนูต่างๆขึ้นมา แต่ที่ร้านจะมีไม่เยอะเมนูอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูที่ผมชอบ ก็เลยจะไม่มี signature อะไรมากมายก็จะเป็นเมนูที่เราคัดมาแล้วอ่ะว่าเราชอบเมนูนี้เมนูนี้ก็จะมีไม่กี่เมนูของทางร้านจะเป็นอาหารแนวหลากหลายจะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวราดหน้าหมูสับคั่วไก่มีผัดกะเพรา มีข้าวผัดปูมีข้าวคั่วกะปิเงี้ยผมชอบผมก็จะใช้สั่งเคยจากทางใต้อะเคยแท้ๆมาทำก็คือจะเน้นที่เราชอบกินเราอยากกิน
พูดง่ายๆก็คือเมนูของทางร้านส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นเมนูของพี่หนุ่มที่พี่หนุ่มชอบอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับเพราะเราตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเปิดเป็นร้านอาหารเราก็มีผัดกะเพราก่อนอย่างแรกเราค่อยๆเพิ่มเมนูที่เราชอบมาครับผม
อ่ะ ทีนี้ให้พี่หนุ่มฝากร้านแล้วก็เวลาเปิดปิดนิดนึงค่ะแล้วก็ช่องทางการติดต่อถ้าสมมติว่าไม่สะดวกมานั่งทานที่ร้าน Delivery มีอะไรบ้างค่ะ
ครับ Delivery ก็จะมีfoodpanda นะครับมี Grab มี LINE MAN เวลาเปิดปิดร้านก็จะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์ครับผมเมนูได้ที่เพจร้านนั่งแอร์เลยนะครับนั่งแอร์กาญจนบุรีครับ Facebook ครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาเมนูกะเพรารสเด็ด มีแอร์เย็นๆ ราคาสบายกระเป๋า ก็มากันได้ที่ร้านนั่งแอร์ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเทศบาล 5 จ้า